นี่สวัสดียามเย็นค่ะ นี่ได้ขัดตัวแล้ว <laughs> นึกว่าไม้เรียวนะคะตะกอช้าง <laughs> ยาวมาก อันนี้ โอ้ จัดเต็มเลย ขัดหน่อยนะคะ ขัดหน่อยจ๊ะเอ๋ มาแล้วนะคะ โอ้ ดูดู โชว์ตัวขัดตัว นั่นน่ะ สบายอารมณ์เลย โอ้ ดู ดูขาทางนู้นสิ <coughs> นี่นะคะ ดูเสียง พุ่น ดื้ออีกแล้ว ดื้ออีกแล้ว อาบน้ำขัดตัวหน่อย ไปแล้วหนู กินยา มีเด็กหนีอาบน้ำแล้วค่ะ ไปแล้วเรียกก็ไม่อยู่ ไม่ได้สนใจเลย <laughs> จะไปอย่างเดียว ไปอย่างเดียว ขัดงาหน่อย ขัดงาหน่อย นี่นะคะ ขัดงาหน่อย ขัดงาหน่อย งาก็ผุข้างหนึ่งนะคะ <laughs> งาแหว่ง นี่ น้องโคกนะคะ อาบน้ำให้ลูกชาย กินอย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจอะไร ก็อาบไปสิกินอย่างเดียวเนาะ กินแต่ตรงเดียวเดียวนี่นะข้างหลังนี่ไม่กินเลยนะตรงนี้จนแบบ เหียนหมดแล้วเนี่ย ที่อื่นไม่กิน <laughs> อันนี้ ขึ้นเล็กขึ้นน้อยขึ้นนิดขึ้นหน่อยก็กินนะคะตรงนี้ หารสชาติต่างกันเหรอ ฮะเห็นปล่อยให้เดินทีไรนะคะก็มากินแค่ตรงนี้แหละ นี่แหละมีอยู่กี่กอนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกอ แล้วตรงด้านหลังน่ะไม่กินนะคะตรงด้านหน้าโรงช้างน่ะ ไม่กินนะ กินแค่ตรงนี้นะคะ รสชาติต่างกันเหรอ ฮะ ดูนะคะ หมดแล้วตรงนี้เหี่ยนหมดเลย <laughs> ไม่ให้จับเนาะลูกเนาะ หนูจะเดินเล่น จะเดินเล่นนะคะ นั่นน่ะ เริ่มเล็มไปละ เริ่มเล็มไปละแค่นั้นเอง ก็ไม่กินไปข้างหน้าต่อนะ เอาเอาพ่อหาย พ่อหายเอาหาดิ หาดิไปไหนนั่น คัน
กินหมดเลย
<laughs> กินหมดค่อยถู <laughs> นางเฝ้านะคะไม่ใช่ไม้เรียวนะคะคุณแม่ตะขอช้าง
มีคนยืม
<laughs> เป็นได้ทั้งไม้เรียวเป็นได้ทั้งตะขอ <laughs> ยาวตอนแรกคิดว่าถือไม้เรียวมาคุมเด็ก ที่ไหนได้ตะขอช้างนะคะ
ใจสั้นหายบ่อย
ถ้าใช้อันสั้นหายบ่อย
ไม่มีใครเอา
คนนั้นก็ยืมคนนี้ก็ยืมหายไปหมดแล้วเหลืออยู่อันเดียวนะคะอันสุดท้ายนี่
อันนี้ก็หมดแล้ว
อันนี้ก็หมดแล้วถ้าอันนี้หักก็หมดแล้ว ไม่มีใครยืมแล้วแหละมันยาวเพราะว่า <laughs> เขาถือไปก็ไม่ถนัด ดูตรงนี้ลื่นแล้วตรงนี้น้ำขังนะคะ เอาจัดเต็ม จัดเต็ม เข้าไป เอาชนชนทะเลาะกับต้นไม้ คือจะคันแรงเนาะธันวา เอาความสุขครับลูกเอาเต็มที่โอ้ยขาขา <laughs> ขาที่เจ็บนะคะ ตั้งชี้โดชี้เด ยังแข็งอยู่พุ่นนะโอ้ยมีความสุข เนาะตอนนี้เด็กเพียวจีเอ็กซเรย์ อันนี้ นี่
เฮ้ย
นี่นะคะ ตะขอด้ามยาว จะหนีไปไหนอีก นึกว่ามองหาพ่อนะคะ วิ่งดุมดุมดุมไปหาต้นไม้เลย คันแรง คันแค่ไหนก็สู้กินตรงจนหมดเนาะตรงนี้น่ะ ไม่ให้ขึ้นใหม่เลยสักที ปล่อยมาทีไรก็กินจนหมดเลยนะคะ มีอยู่เจ็ดแปดกอนี่ ตรงที่ขึ้นสูงๆนะไม่กินนะ โอ้ความสุข นี่ โอ้ย อาบน้ำขัดตัว โอ้ ก็ น่ะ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 มีเด็กจะหนีมา น่ะน่ะ ไปไหน ไปไหน ไปไหนลูก ไหน ไหน โอ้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  หากอไผ่ เอ้ากะลาตีอาจารย์นั่งนะ บ่โว้ให้ปัดบ่ พี่ดิ้งไปจ้า เดินกินหญ้าในป่าไปก่อน โอ้ไม่รู้ว่ากินตัดทิ้งเด้ ต้นอะไรเขาเรียกต้นอะไรนะ เขาเรียกต้นอะไรเนาะ นี่เป็นหญ้าที่ขึ้นเองธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ ตรงที่ ตรงที่เราเอาหญ้าตัวที่เป็นต้นมาทิ้งก็เนาะนะคะ นี่นะคะ ก็ขึ้นมาอยู่นะคะ แต่ไม่กินนะคะ โน่นไปเลือกกิน อ่า หญ้าจากที่ขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ ที่ อ่า เกี่ยวไปให้วัวนะคะเนาะ ไปแล้วนู่น ไปหาคุณตารถถังเด้อนั่น <laughs> นั่นนะ ถือไม้เรียวคุมเด็กนะคะ อ่าอีกนิดเดียวก็จะถึงคุณตารถถังแล้วนะคะ โอ้ กินอร่อยจังเลย นี่เลือกกินเองตามอัธยาศัย ช่วงเย็นมาก็ฟ้าครึ้มนะคะ ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า โอ้เสียงฟ้าร้อง เอาคันอีกแล้วเอา เอา โอ้กินน่าอร่อยมากเลย อืม อารมณ์ดี เรื่องกินเรื่องใหญ่ <laughs> สำหรับธันวา ไปอีกแล้วเอาไปอีกแล้วจะไปหรือจะมาเอา ไม้เรียวเด้อลูกเด้อไม้เรียวใหญ่ด้วยนั่นน่ะ ไปแล้ว หญ้าตรงนี้ก็สวยเด้นั่น คันด้วยนะคะ <laughs> กินไปด้วยคันไปด้วย นี่อะไรจะมีความสุขเท่ากับการได้กิน
นู่นไปแล้ว เกาไปด้วย กินไปด้วย ทั้งคันทั้งเกา นี่นะคะ ก็ปล่อยให้เขากินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนะคะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ของเราด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มน้อยธันวาของเราด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ